สวัสดีครับ พบกับสุขสรรณ์499เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ โอ้ย โมไม่ออกครับ ความหมานก็ไม่ค่อยมี แต่ว่า วันนี้ <laughs> ใครที่ปลูกผัก <laughs> ในต่างประเทศผมก็เคยเห็นแต่พี่ๆเพื่อนๆ FC ที่ปลูกผักในต่างประเทศ แล้วก็ผักทนอากาศหนาวไม่ไหว <laughs> แล้วก็ยุบตายนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาเจอของตัวเองครับ ดูครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ คือขึ้นมานี่เต็มหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็คือยุบลงไปเรื่อยๆแล้วครับ จะถ่ายให้ดูหลายวันแล้ว แต่ว่า ติดคอนเสิร์ตบ้างก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วก็ถึงเวลาของตัวเองไลฟ์สดก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ กับ ต้นไม้ที่ทนความหนาวไม่ไหวครับ ดูที่ครับ เนี่ย ดูครับ ยุบตายลงไปเลยครับเนี่ย โอ้ยอะไรกันเนี่ยนะครับ <laughs> นึกว่าจะมีแค่ต่างประเทศนะครับ แต่ก็มีความสวยงามพอได้ชมอยู่ครับเนี่ย กระเทียมของผมครับนี่ กระเทียมสวยๆครับเนี่ย กำลังจะพอได้กิน อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับเขาเรียกว่าปลูกแบบบ้าๆมีอะไรหลายอย่างอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับอันนั้นก็มีครับ ก็จะมีข้าวโพดด้วย แล้วก็มีผักด้วยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมีผักบุ้งนะครับ แต่ว่า นี่ครับ ผักบุ้งมันซื้อมานานแล้วครับ ก็เลย มาทดลองดูว่ามันจะเกิดไหม แต่ว่า รอบนี้มันไม่เกิดครับ เพราะว่าผมจะใส่ไม่หมดเลยนี่รอบแปลงนะครับ ในรอบแปลงนะครับ ก็จะมีอยู่บ้าง แล้วก็ยุบบ้างนะครับเนี่ย ผักบุ้งก็ยังทนไม่ไหวครับเนี่ย นี่คือหน่อผักบุ้งเพิ่งจะเกิดใหม่ๆครับเนี่ย ขนาดไม่เกิดก็พอทนแล้วนะครับ <laughs> ยังทนหนาวไม่ไหวอีกครับ ตรงนี้ก็หายไปเลยครับ จะอยู่รอดไหมนะครับเนี่ยครับ <laughs> มะเขือเทศลูกเล็กๆครับเนี่ย <laughs> นี่ครับเบี้ยมะเขือเทศนั่นนี่ครับ <laughs> ต้องดูกันอีกทีว่าจะอยู่รอดไหมนะครับ <laughs> กับสวนบ้าๆของผมครับ แล้วก็มาดูต้นหอมครับดูครับปลูกแบบบ้านๆครับโอ้ยนานแล้วก็ยังไม่ขึ้นสักทีครับ เพิ่งจะขึ้นมานี่ครับเนี่ย นะครับ เนี่ย เต็มแปลงเลย แล้วก็เหน็บผักกาดกระจ้อนเอาไว้ก็ โดนคุณนก สังหารเรียบไปหมดนะครับเนี่ย ครับในแปลงของผมก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยต้นหอมนี่อาทิตย์หนึ่งแล้วครับเนี่ย2 อาทิตย์แล้วเพิ่งจะขึ้นนี่ครับ เพิ่งจะพอได้เห็นได้ขึ้น เพิ่งจะโผล่ขึ้นมานะครับเนี่ยอย่างนี้ครับ โอ้ยนะครับดูครับ เพิ่งจะโผล่ครับเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์อะไรกันเนี่ยกับอากาศหนาวเนี่ย <laughs> โอ้ย ส่วนผักชีหอมผม ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ โดน ทั้งนกทั้ง การยุบตัวดูครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ผักชีหอมของผมนี่ครับ โอ้ยอะไรกันนักหนานี่กับอากาศหนาวครับเนี่ยก็จะมีเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนี่ครับอย่างนี้ครับ โอ้ยทั้งนกทั้ง ที่ไม่ ถอน ต้นหญ้าทิ้งเพราะว่าต้องการบังคุณนกนะครับแต่ว่า ทั้งคุณนกทั้งยุบตาย ดูครับ ทนความหนาวไม่ไหว เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ คือ ธรรมชาติของผักนะครับเนี่ย ที่มันยุบไปก็คือเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เราไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> และนี่ก็ธรรมชาติเหมือนกันครับโดนนกกินครับ <laughs> โอ้ย ส่วนผักชีลาวนี่เราก็พยายามที่จะบังนก แต่ก็ไม่รอดพ้นนะครับดูครับ ทั้งยุบตายทั้งคุณนกกิน นี่ครับ กินยอดหมดเลยนะครับเนี่ยดู เขาทำครับ โอ้ยอะไรนักหนานี่ครับ ซึ่งไม่ใช่แค่นั้นครับเนี่ยฝั่งตรงนี้ก็โดนทั้งนกทั้งยุบตายครับ <laughs> มาดูยอดพริกครับทีนี้ <laughs> เอ้ยดูครับ พริกผมอุตส่าห์ว่าอีกไม่นานก็คงจะได้ไปเหน็บไปขยาย ปลูกนะครับแต่ว่าดูสิครับ ปรับตัวเองกับบรรยากาศปรับตัวเองกับอุณหภูมิไม่ไหวนะครับ นี่แหละครับคือธรรมชาติของ พืชผัก ที่ปลูกตามธรรมชาติปลูกแบบไม่มีสารเคมีปลูกแบบ ธรรมชาติธรรมชาติครับ อุ้ย มีแขกดำอยู่2ต้นโอ้ยอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะจ๊ะนี่ครับตัวหนึ่งนี่ครับตัวหนึ่ง <laughs> ก็ต้องดูครับไปเรื่อยๆครับว่า ด้วยการต่อสู้กับธรรมชาติบ้างด้วยการต่อสู้กับ อะไรหลายๆอย่างครับ ว่าจะเป็นยังไง ดูพริก ตรงนี้ครับ <laughs> เอ้ย มีต้นเล็กอยู่ประมาณ4เกือบ10ต้นนะครับที่พี่สาวเอามานะครับ แต่ว่าก็ เล็กๆก็ทนธรรมชาติไม่ไหวก็ไปซะแล้วนะครับ โอ้ยครับ นี่แหละครับคือการต่อสู้ของการปลูกผักแบบธรรมชาติแบบบ้านๆที่ไม่ต้อง พึ่งสารเคมีครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆกับการปลูกผักแบบบ้านๆนะครับเดี๋ยวอุ้ยหันมาเจอพอดีครับ ใครจะรู้บ้างว่าช้างเผือกในป่าเป็นอย่างไร <laughs> อุ้ยน้ำ ดูครับช้างเผือกในป่าครับ สวยงามมากๆครับ อุ้ยไม่เคยเจอ นี่ครับ ชวนชมขาวแต่ว่า ริมดอกจะเป็นสีชมพูเรื่อยๆนิดๆครับสวยมากๆครับ ผมกำลังพยายามที่จะปล่อยไว้สักพักก่อนเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีมันหายากครับ ส่วนมากก็จะเจอเป็นขาวล้วนหรือแดงล้วนอะไรประมาณนี้แต่ขาวอมชมพูแบบนี้เนี่ย ต้องทำการขยายนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ เป็นธรรมชาติอุ้ย คุณอย่าสินะครับนี่ครับ ก็กำลังจะพยายามที่จะ ขยายพันธุ์นะครับว่าจะได้ไหมครับอุ้ยมีอีกต้นหนึ่งนี่อุ้ยมันล้มตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ผมไม่ได้ดูครับ ด้วยครับกำลังแตกยอดครับ วางไปครับ แล้วก็เอาไว้ใต้ต้น ฝรั่งของผมนี่เองนะครับ <laughs> ธรรมชาติครับอย่างนี้แหละครับ เราปลูกแบบธรรมชาติเราปลูกแบบ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็บายบาย <laughs> กับธรรมชาติของเรานะครับ ครับ ในป่าครับก็จะมีบ้างครับความสวยงามเล็กๆน้อยๆที่อยากจะทำโอ้ยคุณรางจืดมาพันใบเขาซะจน อันนี้เลย ครับ สำหรับรางจืดนะครับใครต้องการ ก็มีเบี้ยพันอยู่หลายเบี้ยนะครับใครต้องการก็มาเอาได้เลยนะครับ <laughs> ครับส่วนมากก็จะแจกให้กับชาวบ้านไปนะครับสำหรับใบรางจืด เครือรางจืดหรือว่าหน่อรางจืดเบี้ยรางจืดทั้งหลายนะครับ เพราะว่ามีหลายคนหลายท่านต้องการเขาก็จะมาเอาไปปลูกไปเหน็บไปที่บ้านนะครับ นี่นะครับคือธรรมชาติของเรานะครับ โอ้บรรยากาศแสงแดดกำลังดีเลยครับยามเช้า วันนี้ ไม่มีอะไรที่เข้ามาแทรกในการทำคลิปก็ จะพยายาม <laughs> กับธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับการปลูกพืชผักแบบบ้านๆครับโอ้ย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ สู้ๆกันต่อไปครับพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่า จะยังไงครับเดี๋ยวก็คงจะได้มีการ จัดใหม่อีกสักรอบนะครับกับผักชีแล้วก็ผักกาดนะครับ ซึ่งปรับอุณหภูมิไม่ทันกับความหนาวเย็นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็เคยเห็นแต่ของ คนอื่นที่อยู่ต่างประเทศปลูกแล้ว มันยุบมันตายเพราะว่าปรับอุณหภูมิไม่ทันนะครับกับธรรมชาตินะครับ แต่พอมาเจอของตัวเองนี่โอ้ยอะไรกันเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับ แต่ว่าก็มากันไปครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ตามพื้นที่ครับ บางพื้นที่เขา ปรับอุณหภูมิทำได้ก็ ในมุ้งในอะไรก็ว่าไปครับแต่ว่าเราก็ปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ จะเจอแบบไหนก็ค่อยว่ากันครับ ดูครับ เกิดช้าเลยนะครับเนี่ยกระเทียมแล้วก็ต้นหอมนี่ กับการต่อสู้ของบรรยากาศอากาศหนาวเย็นครับซึ่งปรับตัวยากนะครับ ใครที่ ไม่เข้าใจก็อาจจะบอกว่า อย่างอื่นก็ได้แต่ว่าด้วยความที่เราสังเกตบ่อยๆกับการปลูกผักของเราแต่ละฤดูกาลแต่ละ ช่วงจังหวะของมันเนี่ย เราก็ต้องไปดูว่าจังหวะของมันช่วงของมันเป็นแบบไหน อากาศเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งมันไม่ต่างกับคนหรอกครับ พืชผักก็ ต้องมองให้มัน สมดุลกับธรรมชาตินะครับอย่าไปคิดว่าโอ้ยอะไรเนี่ยฉันขาดอะไรไปฉันทำไมถึงไม่ได้โอ้อะไรเงี้ยนี่คือการปลูกแบบธรรมชาติก็ต้องไปสังเกตเรื่องของ อุณหภูมิด้วยไปสังเกตเรื่องของธรรมชาติของตัวเองด้วยว่า สภาพ พื้นที่ที่เราปลูกเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับกับการปลูกผักนะครับ มันจะไม่เหมือนปลูกหญ้าครับดูครับโน่นนะ <laughs> เต็มนะครับนะถือว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติแบบ มะรุมก็ได้ครับ ดูครับมะรุม โอ้กิ่งหักไปแล้วครับหนึ่งกิ่งครับโน่น หักไปแล้วครับทนน้ำหนักลูกของตัวเองไม่ไหวนะครับ <laughs> โน่นสองกิ่งแล้วครับลมก็มาแรงนะครับ ลูกมันพอโตมันจะหนักนะครับนะ ดูครับดกมากๆครับครับ มะรุมครับใครอยากกินก็ใครอยากแกงมะรุมอร่อยๆก็มาเอาได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่ครับธรรมชาติของเราครับ ซึ่งเป็นการปลูกแบบธรรมชาติของเรา ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ในสวนเดี๋ยวมาดูคุณ อะไรล่ะแก้วมังกรดูว่า <laughs> เนี่ยขนาดอยู่ในป่านะครับเนี่ย <laughs> ดูครับ เขาก็จะเกิดตามธรรมชาติอย่างนี้นะครับเราก็ วันรดน้ำก็ได้รดน้ำวันไม่ได้รดน้ำก็ไม่ได้รดน้ำครับ กับความรกกับความอาศัยการธรรมชาติแต่อันนี้ไม่โดนแสงแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าโดนแสงน้อยแค่นั้นเอง ครับเพราะว่า ได้มาทีแรกต้นไม้อะไรนี่มันไม่มี แต่พอ มีต้นไม้บางเขาก็พยายามถีบตัวเองเพื่อที่จะ ไปให้ถึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ มีการบังกันนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยเรื่องของธรรมชาติของการปลูกผักธรรมชาติของการ พยายามที่จะทำให้มันเกิด สิ่งดีๆครับนี่ครับที่นั่งไลฟ์เมื่อวาน <laughs> เอาใครมาเทน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมนี่ โอ้ เวรกรรมหมดไปถังหนึ่งเลยครับ อยู่ในสวนครับ นี่ครับพุทราพุทราครับพุทรา ไม่ดกจริงๆครับปีนี้ครับ มีลูกน้อยมากเลยครับ แต่ก็กำลัง พอดีตำนะครับเนี่ย ตำพุทรา ครับ นะครับเหลือสวนยังไม่มีสารเคมีก็อย่างนี้ครับ ครับ เก็บได้แล้วก็ใส่ปากเลยครับ เดี๋ยวจิตใจเลยครับเนาะ ยังไม่แกะให้เดี๋ยวเพิ่งเก็บเกม <laughs> เรื่องการตัดกิ่งเหมือนเขาเนี่ย ก็เลย ไม่ถูกจังหวะเท่าไหร่นะครับกับการตัดกิ่ง ครับ ส่วนยอดที่แตกขึ้นมาใหม่ที่ตัดเอาไว้ ก็ไม่เป็นลูกนะครับ นะครับ ทดลองด้วย2วิธีครับ อันนี้คือตัดให้แตกกิ่งใหม่ แต่ไม่เป็นลูกครับ แต่ว่า กิ่งนี้ ไม่ได้ตัดครับเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นพุทราธรรมชาติก็ต้องเอาแบบธรรมชาติครับ ต้องดูกันไปครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่แหละครับความที่ต้องการความรก เพื่อ ต่อสู้กับอากาศร้อนใน ตอนอากาศร้อนนะครับแต่ถ้าตอนอากาศเย็นๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เราค่อยว่ากันไปครับ โอ้ย คุณ กิ่งชะอมพันแข้งพันขา <laughs> นี่ครับ การทำ สวนแบบบ้านๆสวนแบบป่าๆสวนแบบธรรมชาติครับ ซึ่งการปรับปรุงดิน ตรงนี้นะครับกว่าจะได้แบบนี้เนี่ย3 ปี 4 ปีนะครับกว่าจะได้ ดินที่กลับมาปลูกต้นไม้ได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ดินตรงที่เดิมนะครับ มันจะเป็นดินเหนียวปนทรายนะครับ ก็ต้องพยายามขุดตรงนั้นทีเอาหญ้าลงขุดตรงนี้ทีเอาหญ้าลงครับไส้เดือนจะไม่มีเลยนะครับแต่พอหลังๆเนี่ยพอเรา ทำ แหล่งอาหารให้เขาเขาก็จะมากวนดินให้เราครับ ขุดลงไปแล้วก็เอาหญ้าเอาอะไรถมลงไปเอาปุ๋ยอะไรถมไปแล้วก็จะมี ไส้เดือนเข้ามาอยู่ เขาก็จะมุดมุดมุดพรวนดิน ก็จะเกิดช่องว่างช่องลมของ ดินนะครับในการอยู่แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกอะไรเนี่ยมาผสมกันบ้างไงทำให้ดินกลับมาเป็นดินร่วนซุยนะครับ ซึ่งธรรมชาติจริงๆแล้วถ้าจะปลูกแบบธรรมชาติอาศัยความเป็นธรรมชาติเนี่ยเราก็ต้องพยายามปรับปรุงดินพยายาม ทำให้เกิดธรรมชาตินะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า ช่วงจังหวะของเขาจะเป็นยังไงครับ โอ้ยคุณ อะไรนั่นเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยลูกหม่อนเหรอกำลังเป็นดอกครับดูครับ <coughs> อุตส่าห์ว่าจะตัดกิ่งนะเนี่ยครับ อู้ครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับกำลังเป็นดอกเต็มเลยครับ นี่ครับ กิ่งเขายาวนะครับ กำลังจะเป็นลูก ในการที่พอได้อยู่ได้กินกันบ้างอะไรประมาณนี้ <laughs> นี่ครับการอยู่แบบธรรมชาติ อย่าไปซีเรียสอะไรเยอะแยะมากมายมันจะไม่เหมือนกับคนที่ปลูกขายครับคนที่ปลูกขายนี่ซีเรียสนะครับถ้าเจอแบบนี้เจออาการวูบของผัก ที่เรากำลังกล้าเพื่อที่จะนำไปเหน็บเนี่ย ก็จะอู้อะไรเนี่ย ฉันโดนอะไรเข้าไปเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ก็ต้องศึกษากันไปต้องดูกันไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ การทำเกษตรของเรานะครับ ในแต่ละวันในแต่ละครั้ง ในแต่ละฤดูกาลเป็นแบบไหน ซึ่งจริงๆแล้วการปลูกธรรมชาติ ทำไมถึง ไม่ปลูกหน้าฝน หน้าหนาวทำไมต้องก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ย ช่วงจังหวะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยแต่ละครั้งแต่ละคราวการปลูกแต่ธรรมชาติปลูกแบบไม่มีสารเคมีเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ มันก็ต้องเกิดจากการทดลองครับถึงจะรู้ ว่าต้องทำไง ถ้าเราไม่ทดลองเราจะไม่รู้หรอกนะครับ บทเรียนที่ ต้องทำ <laughs> ว่าไปครับนี่แหละคือการปลูกผักแบบธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับ ปลอดสารเคมีใช้แค่ มูลสัตว์ในการทำปุ๋ย ปลูกแค่นั้นเองแล้วก็รดสวนแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งบางครั้งบางทีก็ สภาพของมันเห็นไหมครับ อย่างข้าวโพดเนี่ยดูสิ แปลงนี้กับต้นไม่โตไม่ใหญ่ครับแต่ถ้ามาดูตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะสูงใหญ่หรือว่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยปลูกพร้อมกันนะครับไม่ใช่ว่า ปลูกคนละทีครับเราปลูกพร้อมกันหมดนะครับเนี่ย ในคลิปที่ปลูกก็คงจะเห็นครับวันที่ปลูกคือปลูกพร้อมกันหมดนะครับทั้งหอม ทั้งกระเทียมทั้งผักแปลงนั้นแล้วก็ ต้นข้าวโพดนะครับปลูกพร้อมกันนะครับไม่ใช่ทำคนละทีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่แต่ละ ขนาดอยู่ใน พื้นที่ที่ไม่ไกลกัน แต่ว่ามันคนละแปลง สภาพดินสภาพอะไรมันก็จะแตกต่างกันแบบนี้แหละครับ นี่นะครับกับการปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาติของผมครับ นะครับคงจะมีแค่นี้ครับกับวันนี้นะครับ ให้ชม <laughs> เพราะว่าวันนี้โชคดีที่ไม่มีอะไรมารบกวน <laughs> ขอจังหวะนิดๆน้อยๆในการที่จะมา แลกเปลี่ยนมา พูดคุยกันว่าเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรของทุกท่านนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็สวัสดีครับ